วันนี้เรามารับของแล้วกับน้องคีรินแล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ
เซเว่น
เซเว่นไปทำไมเซเว่น
ขนม
โอ้โหซื้อขนมฝนตกนี่เซเว่นปิดเนอะ
ไม่ปิด
โอ้ยปิดคนตกตกอย่างนี้เซเว่นก็ปิด
ไม่ปิดกลางคืนมันปิด
ไม่ปิดเหรอ อะไรกลางคืนปิดไหม
กลาง
ปิดเหรอเซเว่นอ่ะโอ้ยเซเว่นมันปิดเหรอ
กลางคืนมันปิด
กลางคืนไม่ปิดนี่เซเว่นปิดเหรอ
กลางคืนปิด
กลางคืนปิดเหรอปิดกี่โมง หนึ่งโมง
ตอนเขานอน
อะไรนะ
ตอนเขานอน
เอาตอนก็นอนโอ้ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเซเว่นจะปิดไหมวันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยไป
เซเว่นบอกว่าพรุ่งนี้
โอ้เซเว่นบอกว่าพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้เปิดโอ้เซเว่นบอกว่าพรุ่งนี้เปิด ท่านเราไม่ต้องเข้าใช่ไหม
เข้า
เอาเข้า <laughs> แล้วเปิดแล้วไม่เข้าเลย แล้วเข้าแล้วจะ ไปยังไงถ้าเซเว่นปิดอ่ะ ฝนก็ตกนะ ทุกคนฝนก็ตกวันนี้พาน้องคีรินมา อ่าเอาของนี่รับของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็เห็นน้องคีรินจะเข้าเซเว่น เดี๋ยวจะไปกันกับน้องคีรินนะน้องน้องคีรินจะซื้ออะไรครับ
จะซื้อขนม
ซื้อขนมเหรอ โอ้โหแล้วชายไม่พาตังมาละจะซื้อยังไงอ่ะ ฮะ
เอาอันนี้
ฮะ
มันถึงไหนแล้ว
ไหนชายถามก่อนชายไม่ได้พาตังมาละทำไมดีอ่ะ ฮะ
มัน
น้องกินน้องคีรินเอาตังมาไหม โอ้แล้วทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
น้องใครอยู่
น้องไข้อยู่ไข้อะไร
น้ำมูก
น้ำมูกไหนน้ำมูกไหน ไหนดูดิน้ำมูก ไหนใจดูน้ำมูกดูเห็นว่าน้ำมูกไหน โอเคเดี๋ยวเราไปเซเว่นกับน้องคีริน
มันไม่ไปไหนเนี่ย
ฮะ
มันไม่ไปไหนเมื่อกี้
อ่าอันนั้นน่ะไม่รู้เหมือนกันนู่นฝนตกหนักเลยน้องคีรินเหรอ
ไม่ใช่เข้าไปในนี้
ไหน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 นู่นเหรอใคร ใครอ่ะ
อยู่ข้างข้างหลัง
โอ้นั่นนะ โอ้โหฝนตกหนักเลยครับทุกคนฝนตกหนักวันนี้ ตกแต่เช้าเลยตอนนี้เวลาก็สิบโมงกว่าๆแล้วโอ้โหฝนก็ตกมาแบบ กระหน่ำมาอีกแล้ววันนี้ เราพาน้องคีรินไป เข้าเซเว่นตั้งหน่อยไป อ่าตอนนี้ถึงเซเว่นแล้วไปดูเซเว่นจะปิดไหม
ไม่ปิด
ไม่ปิดเหรอโอ้ทันทันตกลงเราเข้าไปใช่ไหมอ้าวโอเคอ้าวถึงเซเว่นแล้ว
นู้นมันเปิด
เอาเปิดเหรอโอ้ใจนึกว่าปิดอืมใจนึกว่าเซเว่นนี่ปิดโอ้ตกลงมันเปิดนะ
เอ้า
แล้วน้องจะไปซื้ออะไรเนี่ย
มันปิดอีกแล้ว
ฮะ
มันปิดอีกแล้ว
มันปิดอีกแล้วเราไม่ต้องเข้าทันเรากลับดีกว่า
เข้า
เอาเข้าไปโอเคลงไป
นี่
ตั้งไว้เลยนี่เปิดประตู
ตั้งไว้
อ๋อเปิดประตู
อ้าวขนมยังอยู่ตรงนี้อยู่อีก
เออไปลง
เดี๋ยวขนมเลย เอ้าทำไมอันนี้มัน
ไปนู่นพี่น้อง นู่นพี่น้องโยนนู่น นู่นพี่น้องเลยไหมนู่นเลยพี่น้องกัน ไป อ่าน้องจะเป็นไปซื้ออะไรครับ อ่ะไปเลย อืม ครับสวัสดีปั๊บหมอ ครับ โอ้ ไปไปไปดูไปดู ไปเลยไปเลย ไปโรงเรียนกับนู่นตันปอไปเลยไป เอาไปดูไปเลือกอะไรลูก ไปเลือกอะไร อ้าว
เอานี่ขนม
อ่ะ
ลูก
นะ
ขนมอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ ขนมอะไรอ่ะ
ไม่เอาดีกว่า
เออไม่เอาดีกว่า ปีโป้เอาไหม
เอาไปพูดอะไรจะเป็นแบบนั้นไม่กินแบบนี้
ฮะ
ไม่กินแบบนี้
กินแบบไหน
แต่ว่านี้หมดไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาแล้วนั้นหมด
ไอ้นั่นหมด ตกลงเอาไหน
เอา
ฮะ
เอา
หยิบเอาเลยน้องหยิบเอาเลยจะเอาไหน
อืม อัน อัน
อันนี้ทั้งหมดเอาอันนี้ไปเลยนะเอาทั้งอันไปเลยนะ
ไม่เอาอันนี
<laughs> ไม่เอา
้
เอาไหน อันนี้
เอา
ฮะ
เออไปแต่
ไม่เอาอีก
อ่ามันมันอันใหญ่
อันใหญ่เหรออันใหญ่เอาไปเอาไปกินในทั้งวันไปเลย
ไม่เอา ไม่เอาอันใหญ่นั่น
อ่าเอาแบบไหน
อันนี้มันคืออะไร
โอ้ยไม่รู้อะไรเนี่ย นี่ขนมปังเอาไหมนู่นขนมปังนู่นนู่นนู่น
ขนมปังเลย
อ่าหยิบเลยหยิบเลย
แบบ
หยิบเลยหยิบเลยเอาขนมปังเอานี้นะ
มาใหม่ไม่เอาแบบนี้เราจะกิน
เอาไหนนี่นะ
ไม่เอา
เอาไหน
เอาทางนี้ทางนี้
ฮะ เอาไหน ไหนหยิบหยิบเลย หยิบเลยไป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 เฮ้ยของเล่น
ไม่ได้ไม่ได้
ของเล่นของเล่นนี่
นอนนอนนอน
ฮะอะไรนะน้องกินไม่ได้เอาไหมนอนบัก
นอน
เอานี่นี่
นอนกบนอนกบเอาไม่เอาไม่
นี่ไหม เดี๋ยวกลับดีกว่ามันด้วย ฮะ
เอาเอา
ฮะอันนี้เหรอ
มันขนม
นี่เหรอ
อ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไปถือไปเอาอีก
นอน เอาถึงดีกว่าเอาไป
เอาเอาเอาอีก ฮะเอาอีก
เอาแล้ว
ไม่เอาเลยเหรอ โอ้เดี๋ยวใจมานี่ก่อนมาเร็วมา มาใจมากาแฟก่อน
ขนมอะไรตั้งตรงนี้
อืม
ขนมอะไรตั้งตรงนี้
อ่าเนี่ยขนมนี่เอาไหมอ่ะ
ขนมตั้งตรงนี้
เอา เอาไหม
ขนมตั้งตรง
เอาไหมเอาเลยหยิบเลย โอเคอ่าได้อ่า อ่าเดี๋ยวใจถือน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อนนี่กินน้ำไหมน้องกินน้ำไหม น้องเอาน้ำไหมเอาน้ำน้องเอาน้ำอะไรไปเอาหยิบน้ำก่อนดีไป
เอา
น้องไปหยิบน้ำก่อนดีไปเอาน้ำอะไร
น้ำเปล่า
ไอ้น้ำเปล่าเหรอ น้ำอะไรน้ำส้มเหรอ
แต่น้ำน้ำส้ม
ฮะ เอาขวดไหน
เอาขวดนี้ เอาขวดนี้กว่า
ขวดใหญ่เลยเหรอ
อะ
ขวดใหญ่เลยนะนั่น
ขวดใหญ่ไม่ได้
กินหมดเลยเอาอันนี้ดีกว่านี่ นี่
เอามันมันไม่เอาน้ำตัวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อไป ไป
ขวดใหญ่
เออนั่นแหละเดี๋ยวกินกับคนใจเดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไหนได้กี่ชิ้นเลยดูดิ ไหนโอ้โหสามชิ้นเลยเหรอ ไหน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 อ๋ออ๋อปึ๊บโอ้โหสามชิ้นเลยไป ไปไป ไปจ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์เลย เอาจ่ายตังค์เลยกี่บาทเอาให้พี่ก็คิดไป ให้พี่ก็ตังค์วางบนโต๊ะเลย อ่านั่นนะ เอาเลยเอาให้ให้ให้นะก็ ไม่ครับ เอานี่กันนะ มีปิดเนี่ยเหรอคืนนี้ ฮะปิดไหม ปิดเหรอ เซเว่นปิดอ๋อปิดตามดูนี่ตามหน้าก็ดูว่าปิดกี่โมง ฮะ ตามดูเซเว่นปิดกี่โมง ครับเอาเลย กลับกลับไป เอาหยิบเลยหยิบหยิบของน้องอะไรบ้างเอาเอาน้องถือเลย น้องถือเองเลยน้องของน้องยายไม่ถือให้ อืมนี่ของชาย
ใจเย็น
ถือเหรอเอาน้องถือเลยใจถือไม่หมดแล้ว เย็นเหรอ น้องถือเองเลย เอาถืออันนี้เอาถืออันนี้เดี๋ยวใจถือนั่นเอง
ไม่
กินน้องกินกาแฟกาแฟไหม ไม่กินเหรอ กินอร่อยนะ หืม โอเคครับไป ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปเลย
ไปทางนี้
เออไปทางนั้นเหรอ เดี๋ยวจ้าไปเปิดประตูให้ไป
ลูกเอง ลูกเปิดได้
น้องเปิดได้เหรอเปิดโอเคไปเปิดเลย เอาไปไปเปิด เปิดประตู เอา
เอ้ย
วิ่งไปเปิดเลย
ขนมแตก
เอาขึ้นประตูขึ้นรถเลย
ขนมแตก
เออเอาขึ้นรถเร็วอย่าเปียกคน เอ็นบอกว่าเปิดได้ ไป
อันนี้นะมันเปิดไม่ได้แต่ว่าข้างในมันเปิดได้
เอาขึ้นไป เออขึ้นไป รีบ
เยอะ เอา เอา เอาเอาขนมเข้าไปก่อน
เออ โอเคจะปิดแล้วนะ
ตอนนี้มันเหลือแล้ว
ไม่เป็นไร โอเคเราถึง
หนังสือหนังสือฉัน จีน ไทยชายแดน ขนม
ในของน้องมีอะไรบ้างเอาไหนไหน กี่ชิ้น
นี่หนอน
นี่หนอนอ๋อในขนมอ๋อในน้ำส้ม โอ้โหน้องจัดหลายชิ้นเลยวันนี้โอเคเราก็ได้เดินทางกลับเลยนะน้องกินนะ โอเคฝากฝากขอบคุณก็หน่อยเอาฝาก เอฟ ซี หน่อย อ่าขอบคุณทุกท่าน เร็ว
ขอบคุณทุกท่าน
ที่ติดตาม
ที่ติดตาม
เอาเรียกอีกอ๋อขอบคุณที่รับชม
ขอบคุณที่รับชม
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
ด้วยนะครับ
เพื่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าไปเดินทางกลับถึงบ้านแล้
เชิญดูอันนี้ไป
วกลับถึงบ้านแล้วไหน
เชิญนี้
อะไรนะ
เชิญนี้
อ๋อจอดเลยลงเลย
เชิญนี้ทั้งหมด
ปลาทุกคน แกงส้มนะครับโอ้โหนี่ครับสุดยอดเลยนะครับทุกคนนี่ แล้วก็นี่ ได้ผัดผัดด้วยนะครับลูกสาวทำให้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผัดปลากระป๋อง โอเคเดี๋ยวมาทานข้าวนะครับทุกคนมา มากินข้าวนะน้องกินมาอืม อืม แกงส้ม ปลาสดๆเลย
นี่แกงส้ม
อืม
นี่
โอ้น้ำส้มไม่ใช่นั่นนั่นนั่นไม่ใช่แกงส้มน้ำส้ม
แกงส้ม
อืมแกงส้ม ไอ้นี่น้ำส้ม น้ำส้ม
แกงส้ม
เดี๋ยวมากินข้าวนะครับทุกคนนี่ปลาสดจากทะเลครับโอ้ลูกเคยไปหามาเมื่อคืน
บ้านน้องไป
นี่ สดๆเลยนะครับมันๆเลยครับทุกคน
ไปทะเล ใช่บ้านน้องไปทะเล
ครับ อืม โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอืม อร่อยเลย มันเลยครับทุกคนปลาสด จากทะเลครับทุกคน โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ